สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Freedom Channel นะครับช่องที่เรียนรู้ร่วมกันอย่างอิสระและสร้างสรรค์นะครับผมวันนี้ขออนุญาตมาอัปเดตข้อมูลกันต่อเนื่องครับในส่วนของการโอนเงินเยียวยานะครับวันนี้วันที่ 26 นะครับก็ต้องบอกว่าในส่วนของการโอนเงินเนี่ยนะครับมีการปรับพอสมควรนะครับแล้วก็หลายท่านเนี่ยนะครับก็รู้สึกนะฮะจริงๆก็อาจจะต้องดีใจนั่นแหละนะครับเนื่องจากในเรื่องของกรอบระยะเวลาของการโอนเงินเนี่ยนะท่านได้รับเร็วขึ้นถูกไหมนะครับเดี๋ยวมาดูกันว่าเหตุเพราะอะไรนะครับแล้วก็วันพรุ่งนี้เนี่ยนะครับจะมีกลุ่มไหนที่จะได้รับเงินนะครับนะในส่วนของการจัดกลุ่มเยียวยานะครับ29 จังหวัดสีแดงเข้มเนี่ยนะครับนะตรงนี้ท่านน่าจะเห็นภาพชัดเจนนะครับซึ่งก็แบ่งเป็น3กลุ่มนะครับที่อยากจะให้ท่านได้เห็นภาพร่วมกันนะครับในส่วนของ3กลุ่มนี้เนี่ยนะครับมีอะไรบ้างนะครับก็จะเริ่มจากในกลุ่มที่1นะครับถ้าเราเห็นตามภาพเนี่ยนะครับก็คือจะเป็นเท่าไหร่ครับในส่วนของ10จังหวัดเนาะนะครับในกลุ่มแรกแล้วก็กลุ่มที่2ก็คือ3จังหวัดนะครับแล้วก็กลุ่มที่3ก็คือ16จังหวัดอันนี้คือเป็นภาพที่เราจะต้องเข้าใจนะครับ ทีนี้พอเราเห็นภาพในส่วนของ29จังหวัดที่จัดเป็น3กลุ่มแล้วในส่วนของ10จังหวัดแรกถ้าเป็นมาตรา33ก่อนถูกไหมครับถ้าเป็นมาตรา33เนี่ยนะครับตามที่เราเคยแจกแจงในตารางก็มีการโอนเงินเข้าให้เนี่ยนะครับอยู่ด้วยกันนะรอบที่1ก็คือวันที่4ถึงวันที่6สิงหาคมใช่ไหมครับแล้วก็ในส่วนของ3จังหวัดนะหรือกลุ่มที่2เนี่ยก็คือวันที่9สิงหาคมนะครับแล้วก็กลุ่มที่3คือ16จังหวัดนะครับอยู่ที่วันที่20สิงหาคมอันนี้คือในส่วนของมาตรา33นะครับต่อมาครับในมาตรา39นะก็จะเป็นการสรุปให้ท่านเห็นภาพว่าวันที่23สิงหาคมที่ผ่านมาใช่ไหมครับก็จะมีการโอนเงินเข้าให้นะครับนะ2กลุ่มก็คือกลุ่มที่1กับกลุ่มที่2นะครับก็คือ13จังหวัดนั่นเองนะครับอันนี้มาตรา39เนี่ย 5,000 บาทนะครับก็เรียบร้อยแล้วนะครับจุดที่มีการเปลี่ยนแปลงนะครับอันนี้ก็อยากจะชี้แจงให้กับทุกท่านเนี่ยได้เห็นภาพถึงการเปลี่ยนแปลงแล้วก็มีสมาชิกหลายท่านพิมพ์มาสอบถามว่า นะครับเราเนี่ยนะครับจริงๆแล้วตามที่นะประกันสังคมแจ้งไว้ก่อนหน้าก็คือการโอนเงินตามเลขหน้าบัตรใช่ไหมครับเราเนี่ยได้เร็วกว่าด้วยเป็นเพราะอะไรนะครับต้องบอกว่าในเรื่องของมาตรา40นะครับก็คืออาชีพอิสระหรืออาชีพฟรีแลนซ์เนี่ยนะครับนะมีอยู่ในส่วนของมาตรา40ก็ตามกำหนดกรอบระยะเวลาในการโอนก็คือเริ่มโอนวันที่24สิงหาคมใช่ไหมครับ24 25 26 3วันทีนี้นะครับในส่วนของการโอนเงินเนี่ยนะครับให้กับทุกท่านเห็นภาพว่าในวันที่24นะครับ25 26 มาตรา 40 กลุ่มที่ 1 ก็คือ 10 จังหวัดใช่ไหมครับบวกกลุ่มที่ 2 คือ 3 รวมแล้ว 13 จังหวัดเนี่ยนะครับก็จะได้รับในการโอนเงินนะครับภายใต้ก็คือวันนี้วันสุดท้ายคือ 26 นะครับไม่พอแค่นั้นสิ่งที่เพิ่มเติมนะครับย้ำอีกครั้งหนึ่งสิ่งที่เพิ่มเติมเนี่ยนะครับก็คือว่ามาตรา 40 ที่ท่านเนี่ยทำการสมัครแล้วก็ทำการชำระเงินนะครับณวันที่ 3 สิงหาคมใน 16 จังหวัดใหม่นะครับย้ำใน 16 จังหวัดใหม่ได้รับเงินในวันที่ 26 เช่นเดียวกันนะ 5,000 บาท เพราะฉะนั้น เป็นการสรุปให้กับทุกท่านได้เห็นภาพว่าวันที่ 24 25 26 สิงหาคมก็จะปิดนะครับในส่วนของมาตรา 40 13 จังหวัดใช่ไหมกลุ่ม 1 และกลุ่ม 2 และก็บวกกลุ่ม 3 นะก็คือ 16 จังหวัดแต่สิ่งที่ท่านจะต้องเข้าใจคือว่านะครับในมาตรา 40 นะครับก็คือ 16 จังหวัดกลุ่ม 3 เนี่ยมันจะมีข้อมูลตัดแค่วันที่ 3 สิงหาคมถูกไหมเหลือแค่วันที่ 4 เป็นต้นไปจนถึงวันที่ 24 สิงหาคมตามกรอบระยะเวลาที่กำหนดเนี่ยนะครับก็เดี๋ยวรอดูกันว่าจะมีการตรวจสอบสิทธิ์เมื่อไหร่อย่างไรรวมไปถึงในเรื่องของอะไรครับการแบ่งปันว่าวันที่จะโอนเข้าให้วันไหนนะครับอันนี้ก็เป็นภาพหรือเป็นโจทย์ที่จะต้องนะครับทำความเข้าใจเพิ่มเติมกันนะครับเพราะว่ามันมีการปรับนะครับทีนี้เหตุในการปรับนะครับมันมีเหตุปัจจัยเพราะอะไรนะครับเดี๋ยวค่อยดูข้อมูลเพิ่มเติมกันแต่ว่าวันพรุ่งนี้นะครับก็คือวันที่ 27 สิงหาคมมาตรา 39 16 จังหวัดนะครับผมก็จะได้รับนะครับไม่ได้มีมาตรา 40 เพราะว่าเก็บปิดจ็อบนะก็คือ 24 25 26 สิงหาคมเท่านั้นนะครับอันนี้ก็เป็นภาพเพราะฉะนั้นวันพรุ่งนี้ก็คือวันที่ 27 สิงหาคมก็จะเป็นแค่เฉพาะมาตรา 39 ในกลุ่มที่ 3 16 จังหวัดเท่านั้นนะครับอันนี้ก็เป็นการชี้แจงแบ่งปันให้กับทุกท่านได้เห็นภาพแล้วก็เข้าใจตรงกันนะครับเอาละทีนี้เหตุผลว่าทำไมมาตรา 40 ที่เป็นอาชีพอิสระหรือฟรีแลนซ์ถึงโอนได้เร็วกว่าปกตินะครับเป็นเพราะอะไรนะครับเดี๋ยวเรามาดูข้อมูลกันนิดนึงนะครับเท้าความจากเดิมเลยนะที่ข้อมูลท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานนะครับท่านได้ให้สัมภาษณ์นะกับหลายรายการอยู่เหมือนกันบอกว่าจากเดิมทีก่อนหน้าแรกๆเลยนะครับตั้งแต่ประกันสังคมมาตรา 33 ละโอนได้เต็มที่เนี่ยต่อวันเนี่ยคือ1ล้านสิทธิ์นะครับแค่นั้นนะครับ1ล้านสิทธิ์แค่นั้นแล้วก็เตรียมพร้อมนะในการโอนต่อมาเนี่ยก็ไปเจรจานะกับทางด้านของธนาคารนะที่ดูแลนะครับเขาเรียกว่าผู้ที่ได้รับสิทธิ์นี่แหละ ก็เจรจาบอกว่าขออนุญาตเพิ่มได้ไหมนะฮะเป็น 1.5 ได้ไหมเพิ่มขึ้นมาอีก 500,000 เพื่อเราจะได้ทำการโอนเงินได้เขาเรียกว่าเร็วมากขึ้นเพื่อให้กับพี่น้องคนที่ได้รับสิทธิ์เนี่ยนะครับได้รับเงินเยียวยาเร็วขึ้นนะครับก็เป็นภาพประมาณนั้นก็เลยมีการจัดตารางนู่นนี่นั่นนะครับแล้วก็ระบุว่าเลขนำหน้าใช่ไหมนะครับเท่านี้ถึงเท่านี้จะได้รับวันนี้อะไรเงี้ยนะครับตามที่เราได้ข้อมูลไล่เรียงกันมานั่นแหละนะครับแต่ว่าล่าสุดนะครับมันเร็วกว่านั้นนะครับทางด้านของการโอนเงินเนี่ยนะก็ต้องบอกว่านะตามข้อมูลแล้วกันเนาะนะครับที่ได้สรุปเราแบ่งปันตามภาพนะสรุปตะกี้นี้ก็ชัดเจนแล้วล่ะแต่ว่าขยายความให้เราเห็นภาพว่าเพราะอะไรถึงโอนเงินได้เร็วขึ้นนะครับก็ต้องว่าโดยรวมสรุปนะครับมาตรา 40 ที่เป็นอาชีพอิสระแล้วก็ฟรีแลนซ์มีกรอบในเรื่องของการสมัครแล้วก็ชำระเงินณวันที่ 3 สิงหาคมอันนี้เน้นย้ำไปแล้วเพราะฉะนั้นใครสมัครหรือชำระเงินวันที่ 4 สิงหาคมเป็นต้นไปรอก่อนนะครับเข้าไปตรวจสอบอาจจะไม่ได้มีข้อมูลหรือไม่ได้สิทธิ์อันนั้นไม่ต้องตกใจนะครับเดี๋ยวรอในเรื่องของการอัปเดตข้อมูลเข้าไปอีกคือก้อนใหญ่นะก็คือตั้งแต่วันที่ 4 สิงหาคมจนถึงวันที่ 24 สิงหาคมตามลำดับเนี่ยเดี๋ยวรอกันนะครับเดี๋ยวไงตามข้อมูลมาแบ่งปันให้กับทุกท่านได้รับทราบเพราะฉะนั้นณวันที่ 3 สิงหาคมครับในมาตรา 40 ก็จะมีการโอนเงินเข้าให้ในวันที่ 24 25 นะครับนะสิ่งสำคัญนะครับก็คือว่า 24 25 เนี่ยจากเดิมที่คุยไว้เนี่ยกรอบการโอนก็คือ 1.5 นะครับมากกว่านั้นครับเขาโอนวันละ 2 ล้านสิทธิ์เลย นี่ฮะก็เป็นเหตุผลว่าทำไมถึงได้รับก่อนกำหนดวันที่ระบุไว้ตามช่วงนะครับเลขนำหน้าใช่ไหมที่ปรากฏขึ้นนะครับอันนี้ก็เป็นลักษณะที่ชี้แจงเหตุผลแบ่งปันเพื่อให้ทุกท่านได้เข้าใจถึงสถานการณ์การโอนเงินนะครับแล้วก็วันสุดท้ายวันนี้นะครับก็คือวันที่ 26 สิงหาคมของ 3 กลุ่มมาตรา 40 เนี่ยก็เป็นวันที่ 3 ใช่ไหมครับมีการโอนเงินแค่ 496,381 รายเท่านั้นเองนะเพราะฉะนั้นรวมทั้ง 3 วันเลยนะก็จะมีการโอนเงินในส่วนของมาตรา 40 ที่เป็นอาชีพอิสระและฟรีแลนซ์เนี่ยนะครับ 4,496,381 รายในส่วนของการรับเงินเยียวยาผ่านบัญชีพร้อมเพย์ที่ผูกด้วยหมายเลขบัตรประชาชนนะครับอันนี้ก็แบ่งปันแล้วก็สรุปให้กับทุกท่านได้รับทราบข้อมูลกันนะครับอีกนิดเดียวนะครับสำหรับใครที่เขาเรียกว่ายังไม่ได้รับเงินนะครับอันนี้ทางด้านของเจ้าหน้าที่ก็แจ้งมานะเหตุปัจจัยสำคัญก็คือว่ายังไม่ได้ผูกบัญชีพร้อมเพย์ด้วยหมายเลขบัตรประชาชนอันนี้นะครับยังไงก็ไปดำเนินการให้สำเร็จหรือใครที่ผูกนะครับในส่วนของบัญชีพร้อมเพย์แต่ว่าไปเอาเป็นหมายเลขเบอร์มือถือให้เปลี่ยนนะครับเป็นหมายเลขนะครับบัตรประชาชนซะก็จะมีการโอนเงินเยียวยาให้เช่นเดียวกันนะครับฝากไว้ด้วยนะครับในเรื่องของการโอนเงินเยียวยานะครับภาพประมาณแบบนี้โดยรวมแล้วก็เหตุผลทั้งหมดทั้งมวลนะครับก็เล่าให้พวกเราฟังและสร้างความเข้าใจว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นและมีการเปลี่ยนแปลงตอนการระบุการโอนเงินนะของมาตรา 40 นะครับอาชีพอิสระหรือฟรีแลนซ์นี้เป็นภาพประมาณแบบนี้แล้วก็ปิดจ็อบจบที่3 สิงหาคม 254 เท่านั้นวันที่4ต้นไปรอก่อนนะครับเอาละส่วนวันนี้นะครับใครได้รับเงินแล้วก็พิมพ์มาแบ่งปันกันให้เขาเรียกว่าสมาชิกทุกท่านได้รับทราบว่าเราได้รับวันนี้นะครับหรือถ้ามีคำถามอื่นใดเพิ่มเติมก็พิมพ์มาแบ่งปันกันได้นะครับก็ถือว่ายินดีที่จะหาข้อมูลแบ่งปันให้กับท่านได้รับทราบข้อมูลกันนะครับถ้าคลิปนี้เป็นประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และติดตามกันก็ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงและที่สำคัญท่านอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับท่านจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆเสิร์ฟตรงแบบนี้ให้กับทุกท่านได้รับทราบแน่นอนครับช่อง Freedom Channel by Kasemsan ต้องล่ำลาไปแล้วขอให้ทุกท่านโชคดีและมีความสุขนะครับสวัสดีครับ